สวัสดีครับวันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนและประสานแผนพัฒนา พื้นที่ในระดับอำเภอและตำบลพ.ศ. 2562 วันนี้เรามาเฉลยข้อที่ 1 กัน ข้อที่ 1 โจทย์ถามว่าตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนและประสานแผนพัฒนาพื้นที่ในระดับอำเภอและตำบลพ.ศ. 2562 กฎหมายในข้อใดได้กำหนด ให้จังหวัดจัดทำแผนพัฒนาจังหวัดให้สอดคล้องกับแนวทางเศรษฐกิจและสังคมในระดับชาติและความต้องการของประชาชนในท้องถิ่นในจังหวัด ช้อยมีดังนี้กไก่พระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลขอไข่พระราชบัญญัติเทศบาลคอควายพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการเมืองพัทยา งองูพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน จอจานถูกทุกข้อข้อนี้ตอบข้อไหนครับ ซึ่งโจทย์ได้ถามว่าตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนและประสานแผนพัฒนาพื้นที่ในระดับอำเภอและตำบลพ.ศ. 2562 กฎหมายในข้อใดข้อนี้ ตอบข้อ งองูนั่นเองพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการ แผ่นดินนะครับ อธิบายขยายความให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนและประสานแผนพัฒนาพื้นที่ในระดับอำเภอและตำบลพ.ศ. 2562 นะครับก็ท่านไปดูในบทนำของ ระเบียบดังกล่าวก็คือในบทนำได้กล่าวว่า โดยที่ มาตรา 53/1 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบ บริหารราชการแผ่นดินพ.ศ. 2534 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพ.ศ. ระเบียบบริหารราชการแผ่นดินฉบับที่ 7 พ.ศ. 2550 นะครับกำหนดให้จังหวัดจัดทำแผนพัฒนาจังหวัดให้สอดคล้องกับแนวทางการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติในระดับชาติ และความต้องการของประชาชนในท้องถิ่นในจังหวัดประกอบกับตามยุทธศาสตร์ชาติพ.ศ. 2561 ถึง พ.ศ. 2580 ประเด็นยุทธศาสตร์ด้านการปรับสมดุลและพัฒนาการบริหารจัดการภาครัฐ ข้อ 4.2 กำหนดให้ภาครัฐบริหารงานแบบบูรณาการโดยมียุทธศาสตร์ชาติเป็นเป้าหมายและ การเชื่อมโยงการพัฒนาในทุกระดับทุกประเด็นทุกภารกิจทุกพื้นที่ จึงสมควรกำหนดแนวทางเพื่อบูรณาการในการจัดทำแผนและประสานแผนพัฒนาในระดับพื้นที่หมู่บ้าน ชุมชนตำบลอำเภอให้เกิดความเชื่อมโยงสอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาในระดับชาติระดับจังหวัด กลุ่มจังหวัดภาคและประเทศ ไปในทิศทางเดียวกันได้อย่างมีประสิทธิภาพเกิดความคุ้มค่า นำไปสู่ความ มั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืนวรรคสองนะครับวรรคสองหรือวรรคท้าย อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 20 แห่งระเบียบ แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพ.ศ 2534 และในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย รักษาการตามมาตรา 6 แห่งพระราชบัญญัติ องค์การบริหารส่วนจังหวัดพ.ศ 2540 มาตรา 77 แห่งพระราชบัญญัติเทศบาล พ.ศ 2496 มาตรา 5 แห่งพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล พ.ศ 2537 และ มาตรา 5 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการเมืองพัทยา พ.ศ 2542 รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยจึงออกระเบียบไว้นะครับ ซึ่งท่อนนี้ เฉลยจะอยู่ในวรรคที่ 1 ก็คือ โดยมาตรา 53/1 แห่งพระราชบัญญัติ ระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพ.ศ 2534 นั่นเองนะครับ ดังนั้นข้อ ที่ 1 จึงตอบ ข้ององูนั่นเองไม่ใช่ถูกทุกข้อนะครับ ก็คือท่านไปดูในวรรคหนึ่งบทนำของ ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนและประสาน แผนพัฒนาพื้นที่ในระดับอำเภอและตำบลพ.ศ 2562 นั้นท่านจะเข้าใจนะครับว่า ทำไมจึงตอบข้ององูนั่นเองท่านสามารถติดตามชมการเฉลยในข้อสอบ ได้ 3 ช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางที่ 1 ช่องทาง เฟซบุ๊ก ชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์ช่องทางที่ 2 ช่องทาง ยูทูบ ชื่อบัญชีว่า ประพันธ์ เวารัมย์ช่องทางที่ 3 นะครับ ช่องทาง TikTok นะครับชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์ หรือภาษาอังกฤษ @ประพันธ์2523 @prapun2523 นั่นเองครับช่องทาง 3 ช่องทางนี้ก็จะอัพเฉลยข้อต่อๆไปให้ท่านได้ชมนะครับ ให้ชมได้ติดตามนะครับส่วนเว็บไซต์นะครับชื่อประพันธ์2523.blogspot.com prapun2523.blogspot.com นะครับท่านก็สามารถไปติดตามชมในเว็บไซต์ ซึ่งจะเป็นสาระความรู้เกี่ยวกับการสอบและความรู้ต่างๆนะครับเป็นภาพ รูปภาพนะครับท่านก็สามารถไปติดตามได้ที่เว็บไซต์อีกช่องทางหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้เราเฉลยข้อที่ 1 ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนและประสานแผนพัฒนาพื้นที่ในระดับอำเภอและตำบลพ.ศ. 2562 ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ